พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผม นายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความ มีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก นะครับได้โทรสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับ ติดต่อราชการนะครับหรือหน่วยงานของรัฐให้อนุญาตในสิ่งที่เราต้องการขอเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ว่าเราจะไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับการดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายเช่น ท่านอาจจะไปขออนุญาตใช้น้ำใช้ไฟหรือการขออนุญาต การก่อสร้างนะครับผมการ ต่อภาษีโรงเรือนหรือการติดตั้งป้ายโฆษณาครับ แต่เมื่อท่านไปยื่นคำขอแต่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐ อาอาจจะเป็นการไฟฟ้าการประปาเทศบาลกรุงเทพมหานคร หรือว่าที่กล้าว่าการอำเภอครับที่เกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้อนุญาต ขออภัยครับให้การอนุญาต แก่ประชาชนของเราครับผม ที่จะมีใบอนุญาตนั้นให้ถูกต้องตามกฎหมายครับแต่หน่วยงานเหล่านี้ไม่อนุญาตนะครับผม คือไม่ทราบว่าที่ไม่อนุญาตนั้นอาจจะเป็นด้วยเหตุผลใดๆนะครับผม ถือว่าการไม่อนุญาตดังกล่าวนั้นถือเป็นคำสั่งทางปกครอง ที่จะไม่อนุญาตไม่อนุมัตินะครับผมท่านพึงเข้าใจเลยได้ว่า ท่านนั้นมีสิทธิ อย่างหนึ่งตามรัฐธรรมนูญที่จะ นำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองหรือท่านมีสิทธิ ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ครับ เราจะเห็นนะครับตามพรบการจัดตั้ง ศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วางหลักไว้ว่านะครับผม หนึ่งนะครับหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าที่ของรัฐนะครับกระทำไม่ชอบด้วยกฎหมาย กระทำการอื่นนอกเหนือจากการกระทำโดยไม่มีอำนาจนะครับผมไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนไม่ถูกต้องตามวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กำหนดไว้กระทำโดยไม่สุดจริตนะครับผมการกระทำโดยการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็นสร้างภาระให้แก่ประชาชนนะครับผม เป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบนะครับผมเมื่อท่าน ถูกปฏิเสธโดยคำสั่งทางปกครองนะครับผม ท่านมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมแก่ท่านนะครับผม ท่านสามารถนำคดี คือขึ้นฟ้องต่อศาลปกครองได้ภายในเก้าสิบวันครับ ตามมาตราสี่สิบเก้าครับผมตามพรบจัดตั้งศาลและวิธีพิจารณาคดีปกครองสี่สิบสองนะครับผม นับตั้งแต่ท่านจะได้รู้หรือควรจะรู้เหตุ ดังกล่าวตามที่กล่าวมานะครับผม เมื่อศาลปกครองได้รับเรื่องท่านแล้วครับผมศาลท่านก็จะมีคำสั่งนะครับผมตามมาตราเจ็ดสิบสองสั่งให้ หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเพิกถอนคำสั่งอันไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือให้เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติตามภายในกำหนดนะครับผม หากท่านไม่รับความเป็นธรรมนะครับผมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียใจครับทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับผมขอบคุณที่ไลค์ขอบคุณที่แชร์ต่อนะครับ ขอบคุณที่บอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดีครับ ผมทีมทนายดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ